คิดถึงแม่ไหมดำดำดำโอ้ลูกบุญรักษาพาคุ้มครองลูกโอ้คิดถึงแสนดีจังเลยคิดถึงแม่ใช่ไหมโอ้ลูก มาเดี๋ยวแม่เอาอาหารลงให้วันนี้แม่หนุ่ยไม่มานะแม่หนุ่ยไปกรุงเทพนะอาจุยอาจุยคิดถึงแม่รู้แล้วน่ะคิดถึงแสนดีจังเลยเพื่อนๆ จุดที่แสนดีอยู่นะถังน้ำที่แสนดีชอบกินอยู่ใต้ต้นไม้ตรงนั้นค่ะเพื่อนๆ เออ คิดถึงแสนดีจังเลยลูกโอ้หิวข้าวหิวข้าวมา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 เดี๋ยวแม่เติมให้อีกนะแม่มีขนมให้ลูกด้วยอ่ะคนละอันลูก อ่ะเร็วเร็วกินข้าวลูกมาเร็วกินข้าวลูก กินข้าวเร็วลูกคิดถึงแม่แม่รู้แล้วน่ะมากินข้าวลูก มากินข้าวเลยสามอันหนูมากินข้าวลูกมา มากินข้าวอ่ะเดี๋ยวแม่เอาให้ลูกอ่ะ อ่ะอันนี้ของหนูค่ะเอออันนี้ดำตัวผู้ป้อนเน็ตกาดแล้วขนสวยเลยลูกอ่ะกินซะกินซะลูก อ่ะหนูอ่ะหนูอ่ะหนูไม่กินนะคะ กินสิลูกอ่ะอ่ะอ่ะแม่เอาให้อ่ะคิดถึงแสนดีจังเลยลูก แม่คิดถึงแสนดีมากเลยลูกเออกินลูกแม่ป้อนเน็ตกาดพวกหนูหมดแล้วนะ กินซะลูกกินซะกินซะกินเลยลูก เนี่ยเห็นขนมแล้วแสนดีชอบกินขนมนิ่มมากเลยโอ้นั่งเลยอยากกินขนมเหรอลูกมามาเดี๋ยวแม่เอาขนมลงให้นะคะแม่ให้ลูก อ่ะแม่ให้หนูหนูชอบกินขนม หนูชอบกินขนมเอาเลยลูกเอาเลยลูกกินอาหารเม็ดด้วยอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ คิดถึงแสนดีจังเลยลูกเอ้ย เออดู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 คิดถึงไงหนูว่าเหมือนแสนดีมากเลยกินเลยลูกแม่เห็นหนูแล้วคิดถึงแสนดีอ่ะหนูเหมือนแสนดีมากเลยโอ้หนูชอบกินขนมแม่รู้ลูกอ่ะ อันนี้ดำตัวเมียอ่ะแม่ให้ลูกอ่ะเดี๋ยวไปเอาดำตัวผู้ก่อนดูดำตัวผู้อยู่ไหนนะโอ้ยคิดถึงแสนดีจังเลยเพื่อนๆ เอาป่ะลูก ตรงนี้ไปเขาน้ำซับค่ะตรงนี้ซอยเซนปอนแสนดีโดนรถชนข้างนอกตรงนู้นเนาะ อ่ะแม่ให้ลูก โอ้โอ้ อ่ะกินซะลูก แม่ให้ทำหกหมดแล้วเนี่ย กินซะกินซะเร็ว กินขนมลูกอืมเดี๋ยวฝนตกนะกินเร็วๆกินเร็วๆ กินซะลูกกินซะ กินซะลูก แม่ไปแล้วลูกบุญรักษาลูกเออ ถึงจังเลยลูกคิดถึงดำด้วยนะอ่ะอ่ะลูกอ่ะ ขนมลูกอ่ะ หาแม่มา ไหนอยู่ตรงไหนลูกแม่เข้าไปไม่ได้พ่อจะน้ำตาลมาเอาอีกอันนึงมา อ่ะแม่ให้อีกอันนึงอ่ะพ่อจะน้ำตาลมาลูกมา อ่ะเร็วเร็วเร็วแม่ไปแล้วฝนจะตกแล้วหาที่หลบฝนนะพ่อจะน้ำตาลมาเร็ว พ่อจะน้ำตาลมาหาแม่เร็ว เร็ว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  เร็ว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 มาหาแม่เร็วโอ้ยต้องเดินตรงนี้ลูกหมาเนี่ยโอ้แม่ไปแล้วนะกินข้าวลูกก่อนที่ฝนจะตกลูกกินเลยลูกวันนี้แม่มาไวนะ คุณรักษาลูกรีบกินเลยลูกเดี๋ยวฝนตก รีบกินเลยนะลูก รีบกินน้ำอยู่แน่นะลูกกินซะลูกกินซะ กินเลยลูกกินเลยกินเลยลูกมามาเติมให้ลูกอ่ะมาเติมให้เดี๋ยวมาเติมให้อีกกินให้อิ่มลูกฝนตกไปหาที่หลบฝนกันนะลูกนะเออ กินกินเยอะๆกินเยอะๆเดี๋ยวมาเติมให้อีกลูก อ่ะขนมลูก อ่ะแม่แดงอ่ะอ่ะดาวอ่ะแม่แดงอ่ะ อ่ะพี่วัวอ่ะ น้ำตาลครับอ่ะตัวเล็กอ่ะอุ้ย สามสีให้ตัวเล็กกินก่อนอ่ะแม่แดงอ่ะตัวเล็กอ่ะ หลบไปลูกให้ตัวเล็กก่อนอ่ะตัวเล็กอ่ะอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ แม่แดงอ่ะ อันนี้ของแม่แดงอ่ะลูก อ่ะหล่นแล้ว อันนี้สามสี ตาลครับ อ่ะ อ่ะดาวตัวใหญ่อ่ะ กินไปลูก อ่ะ อ่ะ อ่ะพี่วัว อืมตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กแม่ให้ลูก เอาไม่ให้ตัวเล็ก กินแล้วลูกกินแล้ว